สวัสดีครับอยู่กับหรั่งเกรดเดอร์ Excavator Truck ครับสวัสดี เพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับ มาเจอกันกับอีกหนึ่งคลิปครับ คลิปนี้มาขับเจ้า Cat 140H ครับเมื่อเช้าขับ Cat 140G ก็ เข้าป่าครับ วันหนึ่งทำงาน2ที่ครับ เหมาไปเลยวันนี้2คัน 140G กับ 140H ครับ ก็นู่นแหละ เข้าป่าเลยครับคลิปนี้ อยู่อีกตำบลหนึ่งเมื่อเช้าอยู่อีกตำบลทางโน้นครับ นี่ก็วิ่งมาอีกตำบลหนึ่ง ก็ ทางนี้ก็มีแต่ป่าครับทางนี้ คลิปที่แล้ว อยู่ทางไร่นาเยอะครับทางโน้นทางนี้มีแต่ป่า เราวิ่งเข้าไปหน้างานก่อนครับอยู่ในป่านู่นแหละ ก็วิ่งเข้าป่าครับ หน้างานก็อยู่ประมาณอีก2 กิโลครับ ไม่ถึง2 กิโลแล้วน่าจะกิโลกว่าๆนี่แหละครับ วันหนึ่งทำงานหลายทีเนาะ <laughs> เมื่อเช้าอยู่กับ Cat 140G ครับ นี่ตอนบ่ายอยู่กับ Cat 140H ให้10 ล้อไปก่อนครับ เห็น10 ล้อกำลังวิ่งมา โอ้วันนี้ใครขับเนาะ ทำไม จวดแท้ เบาหน่อยลูกพี่ <laughs> อย่าขับแรงหลายเด้อ ขับแรงแล้วก็ ชำรุดเสียหายเยอะครับ <laughs> ซ่อมบ่อยแล้วครับเหนื่อย โยกดีแท้ โยกดีแท้ เอาครับ เดี๋ยวเข้าไปถึงข้างในก่อนครับ เดี๋ยวเราก็มาถึงหน้างานแล้วครับ นี่ <laughs> เข้าป่าอีกแล้ว ได้ออกไปข้างนอกนิดหน่อยก็ได้เข้าป่าอีกแล้วครับ มีแต่ป่าครับ มีแต่ถนนบุกเบิกครับ แถวนี้ ส่วนมากหรั่งเกรดเดอร์ก็จะได้งานบุกเบิกแบบนี้แหละครับ เขตชายแดน เข้าป่าเข้าดง เอาครับ <laughs> วันหนึ่งก็ทำงานสองที่ <laughs> คลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ